ครับหน้าตาก็ประมาณนี้ครับ หมูนะครับผม กุ้ง นะครับใส่ลงไป ข้าวนะครับผม จะมีคะน้า แครอทข้าวโพด นี่ครับหอมใหญ่แล้วก็ มะเขือเทศ ใส่ลงไป ครับผม
ขั้นตอนแรกครับผมเปิดไฟอ่อนๆนะครับแล้วผัดลงไป กุ้งกับหมูเนี่ยผมรวนไว้แล้วนะครับผม เป็นเมนูง่ายๆวันหยุดนะครับ
ครับหน้าตาก็ประมาณนี้ครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมนี่ครับขั้นสุดท้าย ต้นหอมผมใส่ลงไปเลยครับนี่ เป็นเมนูง่ายๆนะครับผม เพิ่มความหอมครับ ไม่เขาจะเต้นละนะฮะตุ๊บตุ๊บตุ๊บเนี่ย ถือว่าเป็นอันเรียบร้อยครับผมโอเคเดี๋ยวมาจัดจาน เรียบร้อยครับ หน้าตา ข้าวผัดเขาก็จะประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเอาช้อนออกก่อนเนาะ ครับผมสวัสดีครับทุกท่าน อ่ะมาเดี๋ยวเรามากินกันเลยข้าวผัด หมู กุ้งนะครับผม เมนูง่ายๆสไตล์วันหยุดครับผม กับลุงธิตกินเที่ยวครับผม มากินข้าวด้วยกันนะผม มา ขออนุญาตครับผมขออนุญาต แป๊บนึงนะครับ พริกน้ำปลาครับผม มะนาว โอเค บรรยากาศวันนี้ก็ ฝนเหมือนจะตกครับผม มาครับ กินข้าวตอนด้วยกันนะครับผม ขอสักกำผม กำใหญ่ๆเนาะ คำเดียวหูเรื่องครับผม สุดยอด หมอครับหมอ ฝากครับผมฝาก ทุกท่านนะครับผม ถ้าชอบคลิปก็กดไลค์กดแชร์นะครับ กินข้าวท่ามกลางบรรยากาศนะครับเขียวชอุ่มนะครับ ดูด้านบนครับดูด้านบน ต้นไม้เขียวชอุ่มนะครับดูด้านบน นะครับ นะครับ เดี๋ยวรู้เรื่องจริงครับ ผมบินต่างไว้เยอะครับ โอ้โหซุปนี่ผม วันนี้วันหยุดนะครับผมเป็นเมนูวันหยุดนะครับ ข้าวผัดเนาะง่ายๆครับผม ฝากพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผม คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับผม ว่าช่วงนี้ ผมต้อง เปิดร้าน นะครับผมช่วงนี้เนี่ย รู้สึกว่าร้านที่ร้านก็เงียบนะครับ พอไปขับแก๊ปบ้างอะไรบ้างนะผมก็หลังจากว่างจาก งานนะครับผมเดี๋ยวจะเข้าไปตอบให้ทุกท่านนะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่คอมเมนต์เข้ามานะผม ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากช่องน้อยๆไว้สักช่องหนึ่งนะครับผม ทำมาหลายปีแล้วไม่ดังสักที อยากดังนะผมอยากดัง อยากดังต้องทำยังไงครับ นี่ข้าวตอนนะผมกลางแดดเลยห่อนฮะ นี่ก็ฝากทุกท่านนะครับผม กดไลค์ แชร์ กดติดตามกระดิ่งนะครับผม เดี๋ยวผมจะ ฝากลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ